เรามาดูกันต่อนะครับว่าเขาให้ทำอะไรต่อไปนะครับ ก็กดที่ next topic นะครับ ก็คือเขาให้เราทำ fillet นะครับ fillet ตรงนี้ก็จะมีอยู่ 2 ชุดด้วยกันนะครับ ก็คือชุดหนึ่งเนี่ยรัศมี 5มิลลิเมตรนะครับ กับอีกชุดหนึ่งรัศมี 1.5มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็เนื่องจากเราทำต่อเนื่องแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปเปิดโมเดลตามเขานะครับ มาดูต่อนะครับ ก็คือตรงนี้เขาให้คลิก ที่ fillet นะครับ fillet อยู่ตรงนี้นะครับ fillet อยู่ตรงนี้อย่าลืมนะครับว่า มันมีอีกอันนึงให้เลือกด้วยก็คือ chamfer นะครับ ก็คือตัดแล้วเป็นเหลี่ยมๆนะครับ แต่ fillet เนี่ยมันไม่เป็นเหลี่ยมมันโค้งๆนะครับ ไม่มีเหลี่ยมนะครับ พอคลิกเข้าไป คลิกเข้าไปเขาบอกว่า under fillet type นะครับ ให้เลือก constant size fillet นะครับ ก็คือ fillet type ก็คือตรงนี้นะครับ อันแรกสุดเนี่ยนะครับจะเป็น constant size fillet นะครับ ก็คือ default มันก็มาอันแรกอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ ก็เลือกถูกต้องอยู่แล้วนะครับ ถัดมาเขาบอกว่าตรงไหนครับ fillet parameter ให้เลือกเป็น 5 นะครับ ให้เลือกเป็น 5 นะครับ เลือกเป็น 5 อ่ะใส่ 5 แล้ว enter ไปก่อนนะครับ ถัดมา under items to fillet ให้เลือก full preview นะครับ full preview คือตรงนี้นะครับ ถ้าคุณใช้ครั้งแรกเนี่ย มันจะอยู่ที่ no preview นะครับ ถ้าใช้มาแล้วเนี่ย มันจะอยู่ที่ full preview นะครับ โอเค ถัดมา เขาบอกว่าให้เลือกนะครับ ให้เลือกผิวนะครับ ให้เลือกผิว อ้าว ไม่ใช่ถัดมาเด็กขั้นที่3นะครับ ขั้นที่ 3 มันเรื่องแต่ขั้นที่ 3 แล้วนะ เลือกแต่ขั้นที่ 3 แล้วอ่ะเลือกผิวนี้ก็ได้เนี่ยนะครับ เลือกผิวนี้คงใส่ 5 ไว้แล้วเนี่ย เลือกเห็นไหมมันก็จะขึ้นมา preview เลยนะครับ ทีนี้พอ preview เนี่ยเขายังไม่พอครับดูขั้นที่ 6 ครับ ขั้นที่ 6 เขาบอกว่าให้เอาขอบที่มันอยู่ที่มุมเนี่ยอีก 4 ขอบด้วยนะครับ ก็ตรงนี้พอเราเลือกพื้นผิวไปแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกขอบด้วยนะครับ ไม่ใช่เลือกเฉพาะพื้นผิว ถ้าเลือกพื้นผิวเนี่ยอะไรที่มันเจอเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยไอเจอขอบแหลมๆหักมุมเนี่ยนะครับ มันทำ fillet ให้หมดเลย ตรงนี้ก็มาคลิกที่เส้นนี้ก็ได้นะครับ ต้องเห็นเป็นสีส้มๆนะครับ เอาให้ถูกเส้นนะ คลิกเข้าไป เห็นไหมครับ มันก็จะ preview ขึ้นมาให้เส้นนี้ง่ายหน่อย เส้นนี้เจอเส้นเดียวง่ายๆ เส้นนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เส้นข้างหลังตรงนี้จะต้องพลิกไหมไม่ต้องพลิกก็ได้นะครับ ถ้าไม่ต้องพลิกก็คือเอาเมาส์มาจ่อแล้วเราเห็นเนี่ยตรงเนี้ยเส้นที่ถูกบังมันก็จะหาให้เจอนะครับสำหรับคำสั่ง fillet ตรงนี้เนี่ยนะครับมันหาให้เจอ ถ้าเจอแบบนี้ก็คลิกเลือกได้เลยนะครับ มันก็จะเป็น สร้าง fillet ให้นะครับ พอเลือกครบแล้วนะครับ ตรงนี้ทุกส่วนเนี่ย ทุกเส้นทุกอะไรเนี่ย มันมีรัศมี fillet เนี่ยรัศมี 5มิลลิเมตรนะครับ ถ้าจะแก้ไม่ใช่ 5มิลลิเมตรแก้ที่นี่ก็ได้นะครับ หรือแก้ตรงเนี้ย ใน property manager ทางด้านซ้ายมือก็ได้นะครับ ตรงนี้ทุกอย่าง ถูกต้องแล้วนะครับ ก็กดโอเคตรงนี้ไป นะครับ อ่ะถัดมาก็มาดูว่าเขาทำอะไรอีก เขาก็จะสร้าง fillet อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็กด fillet แล้วยังไงครับ ตรงพารามิเตอร์ให้ใส่เป็น 1.5 มันระบายสีไว้แล้วนะครับ เราก็คีย์ 1.5 ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ enter นะครับ ไม่ต้องใส่หน่วยก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ไหนครับ เลือกตรงนี้เลือกที่ผิวตรงวงแหวนเนี่ยนะครับ ดูดีๆนะครับ เพราะว่ามันอาจจะโดนเส้นอื่นนะครับเนี่ยสมมุติคลิกไม่ดีเนี่ยมันจะไปโดนเส้นอื่นนะครับ มันจะเห็นเป็นสีส้มๆ อย่าคลิกนะครับ ให้คลิกตอนที่มันเป็นวงแหวนเนี่ยนะครับ เห็นสีส้มๆ 2 วงนะครับ ก่อตัวเป็นวงแหวนแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะใส่ fillet รัศมี 1.5 ให้นะครับ 1.5 มิลลิเมตรนะครับ ก็คลิกโอเค นะครับ ถัดมาเขาบอกให้ทำอะไรครับเนี่ย shelling the part นะครับ ก็คือทำให้มันเป็น shell นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับเราจะลอกผิวออก 1 ผิวนะครับ ก็คือผิวข้างหลังนะครับมาดูว่าทำยังไง เขาบอกว่าให้อันดับแรกให้ทำ rotate view ก่อนนะครับ ก็คือให้คุณคลิกไอ้ตรงลูกกลิ้งของคุณนะครับ ตรง scroll เนี่ยนะครับ พอคลิกปุ๊บแล้วคุณก็พลิกหมุนนะครับ คุณจะหมุนยังไงก็ได้ขอให้ผิวข้างหลังมันออกมานะครับขอให้ผิวข้างหลังมันออกมานะครับ แล้วยังไงต่อครับ เขาบอกว่าให้ทำอะไรต่อไปนี้ไม่เป็นไร เขาบอกให้เลือกทำอะไรก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับ ให้เลือกตามนี้นะข้อ 3 ข้ามไปก็ได้คุณมาดูข้อ 4 เลยนะครับ ให้เลือกผิวด้านหลังนี้ให้เลือกกดเลือกปุ๊บเข้าไป กดเลือกผิวข้างหลังนะกดเลือกเข้าไปพอกดเลือกปุ๊บมันก็จะเป็นสีฟ้าฟ้าระบายแบบนี้นะครับ คุณก็ไปเลือกที่ shell นะครับ shell ก็คือตรงนี้นะครับคำสั่ง shell ตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่าอะไรครับ มันจะเขียนว่า remove material from a solid body to create a thin wall feature นะครับ ตรงนี้อ่ะก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีตัวเลขอยู่พารามิเตอร์เนี่ย 10มิลลิเมตรเขาบอกว่าเป็นไงครับ ดูข้อ 6 เขาบอกให้ใส่ 2มิลลิเมตรครับ 2มิลลิเมตรกด enter ปุ๊บ ทีนี้มันไม่โชว์ preview คุณก็ไปเลือกให้มันโชว์ preview ก่อนว่ามันเป็นยังไงครับ นี่โชว์ preview มันก็จะขึ้นให้นะครับ เห็นไหมครับ เลือกโชว์ preview แบบเนี้ยนะครับ ก็คลิกโอเคไปนะครับ ก็มันก็จะลอกผิวข้างหลังออกไปเนี่ย ลอกจริงๆลอกเซาะเนื้อข้างในด้วย เพราะว่ามันจะเปลี่ยนรูปทรงให้เป็น shell โดยที่ไอ้ผิวที่เราเลือกเนี่ยมันจะโดนลอกทิ้งไปเลยนะครับ ผิวที่เราเลือกเนี่ยจะโดนลอกทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นยังไงครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น shell ออกมาแล้วนะครับ ผมกลับไปที่มุมมองเป็น trimetric เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะคลิปหน้าจะเป็นเรื่อง section ซึ่งอาจจะต้องอธิบายเยอะนะครับ